ครับผม ก็ส่งเด็กๆนะวันนี้นะครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์
อมนะ ไปตักไอ้ที่ที่รักที่ตรงนี้ที่จะคอยก่อได้
ไอ้ต้องถอยก็แล้วไปไอ้จุอากีแล้วไอ้จุกลไอ้จุกลกีแล้วมึงจีออนไอ้กูเช็ดเลยบ่ไอ้จุกลกีไอ้ก็ถอยบีบืนฮะ ตอนนี้เด็กๆไปอยู่ ไปทำงานนะครับผมเด็กๆไปทำงาน อ่าไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผมวันนี้ผมก็ส่ง นะครับช่วยผูกช่วยมัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมช่วยผูกช่วยช่วยมัดเสร็จเสร็จเรียบร้อย อ่า
โอ้ยบอล เสียเจียงอันใหญ่เลยนะ
พังพังหมอดูหมอแก้วมณี พังแก้วมณีนะครับผมแล้วก็พังหมอดูหมอ พรทิพย์อ่าพรทิพย์แก้วมณีกับพรทิพย์นะครับผม อ่าไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย ก็โชว์เดินทางปลอดภัยนะครับผม แก้วมณีกับพรทิพย์นะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ไอ้เจียงให้สองรถไอ้นึ่งก็ได้แต่สองรถก็ โอ้ยอย่านะ เออ
อืม
ไอ้ปลาพูดเสมอมา ห้องให้ก็มันมันสอบบันซูนที่เด้สอบบันซูนที่
แก้วมณีกับพรทิพย์นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ อ่าก็ไปทำงานเนาะเราต้องดิ้นรนพาครอบครัว นะครับผม อ่าครับบ๊ายบายครับผม ก็เศร้าเลยเนาะนะครับผม ถ้าว่าไม่ลำบากจริงๆไม่จำเป็นจริงๆก็คงไม่ได้แยกจากครอบครัวไปเนาะ นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม